ธีการปั้มโทเค็นหัวใจง่ายๆนะครับแล้วก็ได้เยอะนะครับสำหรับอัปเดตนี้เนี่ยเรียบร้อยครับ อ่ามาแล้วครับผมหนึ่งร้อยสามสิบห้าหัวใจ เรามารู้กันว่าพี่จะได้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสิบห้าครับรอบนี้เออก็ถือว่าโอเคนะครับผมนี่ครับ โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ที่ส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับอัปเดตวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดของสายฟรีแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่ก็จะมาสอนวิธีการปั้มโทเค็นหัวใจง่ายๆนะครับแล้วก็ได้เยอะนะครับสำหรับอัปเดตนี้เนี่ยมีอัปเดตมาใหม่นะครับเพียงแค่เล่นกิจกรรมนะครับตามที่พี่จะสอนเนี่ยต่อไปนี้เนี่ยแล้วก็มีสูตรเล็กๆน้อยๆแท็กติกเล็กๆน้อยๆบอกวิธีกันนะครับใครที่อยากดูแล้วอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับวันนี้พี่กลับมาทำคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอย่างอื่นเลยเนี่ยเอ้ยอย่างแรกเลยนะครับผมพี่ตอนนี้พี่อยู่ในส่วนโลกที่สามนะครับใครที่อยู่ในส่วนโลกที่สองที่หนึ่งก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมก็จะแตกต่างกันที่เกาะทำภารกิจนั่นเองนะครับผมในส่วนคลิปนี้พี่อยากแนะนำอย่างแรกเลยนะครับแนะนำให้เล่นกับเพื่อนหรือว่าถ้าใครไม่มีเพื่อนเข้ามาในแมปทั่วไปเนี่ยเราสามารถกด add เพื่อนได้นะครับตรงมุมขวาบนนั่นเองก็จะมีปุ่มให้ add เพื่อนตรงนี้นะเห็นไหมเราสามารถกด add ไปได้เลยนะถ้าเขารับแล้วเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์การปั๊มหัวใจก็จะบอกตรงนี้ครับนี่ครับตรงเมาส์พี่เลยนะครับก็จะบอกอ่าหนึ่งคนเนี่ยจะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสองคนก็จะเป็น สามสิบนะครับแล้วก็เห็นไหมขึ้นมาแล้วสามสิบเพราะว่าเพื่อนพี่เข้ามาสองคนนั่นเองนะเห็นไหมนี่ครับอ่าเข้ามาสองคนแบบนี้เลยนะครับ on อยู่เล่นเซิร์ฟด้วยกันสองคนก็จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเป็นอ่าสามคนเพื่อนเราสามคนในเซิร์ฟมันก็จะเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าบวกโคตรเยอะนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับทีนี้ วิธีการปั๊มหัวใจแบบเดิมๆเนี่ยก็คือเราต้องไปตี monster นะครับทำภารกิจทำ quest ไปตี monster ประมาณนั้นแต่ ภารกิจอันใหม่ก็อยู่ตรงนี้ครับตรง quest ตรงนี้นะครับก็คือจะรีทุกหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงนะครับนี่ครับเดี๋ยวพี่ขอกดดูก่อนนะตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับอ่ะตอนนี้เหลืออยู่ปึ๊บตอนนี้เหลืออยู่สองนาทีนะครับอ่ะระหว่างสองนาทีเดี๋ยวพี่ขอมารีวิวทางด้านของร้านค้าก่อนว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับในส่วนร้านค้าเนี่ยก็จะมีทางด้านของนี่ครับเป็นแพ็คใหม่มาสิบวันนะครับโอ้โหบอกเลยว่าโคตรนานก็จะเป็นทางด้านของ skin นะครับ skin เลสนะครับก็จะเป็น skin สีแดงของผลเยตินะครับบวกเงิน แปดแสนหนึ่งหมื่น เบลีแล้วก็มีเงินอ่าเงินม่วง สองพันเอ็ด ถ้าเรากดเข้าไปที่ preview ตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านของ preview ของ skin นะครับส่วนใครที่อยากเติมราคาถูกๆพี่แนะนำในส่วนร้านเลสช็อปเลยนะครับเขามีบริการ กดแพ็คพวกนี้นะครับผมใน rate ที่โอ้โหถูกกว่าเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยสะดวกปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับในส่วนนี้ในราคา สามพั เก้าร้อยเก้าสิบเก้า โลนะครับผมนี่ครับก็คือจะได้ทั้งเซตนี้เลยนะครับนี่ครับทั้ง skin ทั้งผลถาวรเนาะนะประมาณนั้นแล้วก็จะมีเงินเบลีเงินม่วงประมาณนี้แล้วก็สามารถเลือก skin ได้นะครับนี่ครับด้านล่างอ่า skin สีแดงนะครับก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็น ทางด้านของอ่ารีวิวของผลนะครับนี่ครับอ่านี่ครับสำหรับ skin สีแดง skin ลายไฟโอ้โหอย่างเท่อันนี้ก็จะเป็น skin นี่ครับอ่า skin แบบดั้งเดิมนะครับประมาณนี้สำหรับอัปเดตเนาะแล้วก็อย่างอื่นมีไหมไม่น่าจะมีอะไรนะครับสำหรับเรื่องของแพ็คต่างๆนะครับผมโอเคตอนนี้โอ้โหเพื่อนพี่ออกนะครับข้อเสียของการที่เข้ามาเซิร์ฟทั่วไปแล้วก็ add เพื่อนเนี่ยก็คือเราไม่รู้เลยว่าเขาจะออกเขาจะอยู่นะครับในส่วนนี้ก็คือแนะนำให้เป็นเพื่อนที่เล่นด้วยกันรู้จักกันนะครับเข้ามาเยอะๆก็จะบวกเปอร์เซ็นต์ได้เยอะนั่นเองนะครับเดี๋ยวขอกดตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูว่ามันเป็นภารกิจอะไรให้ทำอะไรนั่นเองนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยพี่อยู่ในส่วนลูกที่สามอยู่ในส่วน เกาะตรงไหนวะ ลืมไม่ได้เล่นนานลืมเฉยเลย <laughs> เกาะตรงนี้แหละเออเกาะตรงนี้แหละช่างมันนะครับผมประมาณนี้นะครับเกาะสุ่มผลเนาะตรงนี้นะครับอ่าประมาณนี้โอเคมาใกล้ถึงเวลายังในส่วนตรงทำภารกิจตรงนี้ก็จะมี เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับอ่า เอ็น พี ซี แบบคอยรับเรื่องประมาณนั้นนะครับตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบสามวิอ่ะรอใจเย็นๆนะครับรอใจเย็นๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอดูในส่วนผลเอ่อเยติกันก่อนแล้วกันว่าเปลี่ยนรูปหรือยังเนาะพี่ก็อัดคลิปตั้งแต่เที่ยงคืนละนะครับปึ๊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 บ ผลเยติ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะน่าจะเป็นรูปเดิมอ๋อมีแค่ skin เนาะน่าจะมีแค่ skin โอเคไม่เป็นไรนี่ครับ skin ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย Robux นะครับส่วนใครที่อยากเติมถูกๆก็สามารถไปที่ร้านเลสช็อปได้เลยนะครับสองน่าจะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทมั้งพี่ไม่แน่ใจก็ต้องไปดูที่ร้านได้เลยนะครับผมโอเคมาเราเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่านะครับเรียบร้อยปั๊บนี่ครับแล้วก็กดแน่นอนไปนะครับสำหรับภารกิจตรงนี้นะครับผมปุ๊บโอเคมันก็จะพาขึ้นนกฟลามิงโก้แบบนี้ให้เราเนี่ยนะครับบินนะครับบินเข้าวงตรงนี้นะครับนี่ครับ อ่าบินเข้าวงไปเลยตรงวงสีเหลืองๆตรงนี้นะครับมันก็จะช้านิดนึงนะครับอ่าปุ๊บแบบนี้ก็ผ่านไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับ ตามลูกศรไปเลยมันจะมีลูกศรที่เพิ่มความเร็วเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับอ่ะมันบอกให้ไปวงนี้ก่อนนี่ครับ มันบอกให้ไปวงด้านล่างมันจะมีลูกศรบอกนะถ้าเราไปผิดทางนะ
Okay.
มันจะบอกลูกศรทิศทางให้เราไปเองนะครับบอกเลยว่า ไม่มีผิดแน่นอนเห็นไหมลูกศรด้านล่างสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ ถ้าเราไปผิดทางเนี่ยมันจะเปลี่ยนให้เราไปทิศอื่นนะครับทิศทางที่ถูกต้องนั่นเองนะครับมาโอเคเริ่มเร็วแล้วครับเริ่มเร็วแล้วครับเราก็เข้าวงไปเรื่อยๆครับไม่ยากครับตรงนี้นะครับเราแค่ กด W ในคอมนะครับอ่าแล้วก็เดินหน้าไปนะครับแล้วก็บังคับเมาส์เข้าไปในวงแบบนี้ปุ๊บนี่ครับอ่าเราขึ้นนกไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆจนสุดนะครับมันจะมีเวลาจับเวลาด้านบนนะนับเวลาถอยหลังนะเราต้องพยายามทำให้ทันเวลานั่นเองนะครับไปครับไปเรื่อยๆครับนี่ครับไปเรื่อยๆครับอ่ะตอนนี้พี่บูธอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โหเพื่อนออกหมดเลยนะครับย้ำอีกรอบนะแนะนำให้เล่นกับเพื่อนที่แบบยังไงแบบคุยกันนัดกันที่จะมาทำอีเวนต์นี้นะครับผมก็คือมันจะมีโอกาสที่จะบวกนะครับบวกเปอร์เซ็นต์การได้หัวใจเนี่ยเยอะมากนะครับสูงสุดน่าจะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะพี่ไม่แน่ใจนะน่าจะสูงสุดประมาณนั้นนะครับก็แนะนำให้เล่นกับเพื่อนนะครับโอเคมาแล้วครับผมแล้วก็เข้ามาตรงวงนี้ปุ๊บอ่ะใกล้จะเสร็จแล้วตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งนาทีสิบแปด สิบเจ็ดวินะครับปุ๊บแล้วก็ไปไหนต่อนี่ครับมันจะมาสุดที่ตรงนี้อ่าที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้เลยนะครับจากนั้นอุ้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเว้ยเพื่อนเข้ามาละปุ๊บ แล้วก็กดไปเรื่อยๆครับ อ่าจากนั้นก็รอสักครู่นะครับผมเรียบร้อยครับ อ่ามาแล้วครับผมหนึ่งร้อยสามสิบห้าหัวใจโอ้โหโทเค็นในโคตรเยอะครับนี่ครับเห็นไหม อันนี้คือรอบเดียวนะครับไม่รู้ว่าทำซ้ำได้หรือเปล่านะพี่ลองก่อนนะไม่รู้ว่าทำซ้ำได้หรือเปล่านะปุ๊บ โอเคเฮ้ยทำซ้ำได้ครับ ก็คือในในหนึ่งในหนึ่งรอบเนี่ยในหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยในการ reset เนี่ยนะครับเราสามารถทำได้สองรอบแต่ไม่แน่ใจว่ามีรอบที่สามหรือเปล่านะแต่พี่ขอถ้าจบรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราทำให้อีกรอบหนึ่งนะว่าจะเป็นยังไงนะครับย้ำอีกรอบย้ำย้ำเลยนะครับว่า แนะนำให้เล่นกับเพื่อนนะครับแล้วก็เอือ on กับเพื่อนในเซิร์ฟนะครับตอนนี้พี่ on กับเพื่อนในเซิร์ฟเนี่ยสองคนนะครับสองคนก็จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่เมื่อกี้ได้ไปหนึ่งร้อยสามสิบห้าโทเค็นโอ้โหรอบเดียวบอกเลยว่าโคตรคุ้มเพราะว่าการที่เราไปฟาร์ม monster เนี่ยนะครับผมมันก็มีโอกาสได้แหละแต่มันช้าครับเพราะว่ามันได้รอบละน่าจะสามน่าจะสี่ประมาณนั้นนะหรือว่าได้เยอะกว่านี้ก็มันก็ช้าอยู่ดีเพราะว่าเราต้องยังไงเราต้องฟาร์ม monster นะครับผมให้ตายแล้วก็เราจะได้โทเค็นหัวใจนั้นมาเองแต่ว่าในภารกิจใหม่ตรงนี้เนี่ย ก็คือมาสนุกไปด้วยนะครับก็คือเนี่ยเราเข้าแค่วงตรงนี้ปั๊บไปเรื่อยๆครับเนี่ยครับอ่ะมันก็เพลินดีครับนะครับมันก็เพลินดีแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่บวกมาเวลาเล่นกับเพื่อนบอกเลยว่าโอ้โหมันคุ้มอะนะครับแล้วก็เรา ยังไงทำภารกิจแป๊บเดียวนะครับในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราก็ไปสุ่มกาชาได้แบบชิลๆนะครับแล้วก็ลุ้น skin ลุ้นโอ้โหเดี๋ยวพี่บอกนะว่าของรางวัลมีอะไรบ้างนะบอกเลยว่าโคตรดีนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของรางวัลที่มาในส่วน Valentine Shop เหมือนกันก็เข้ามาเหมือนกันในส่วนนั้นนะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวเสร็จภารกิจนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะสอนแบบละเอียดเลยว่าต้องทำยังไงนั่นเองสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับโอเคไปไปเรื่อยๆครับนี่ครับก็เข้าวงแหวนไปเรื่อยๆวงแหวนสีเหลืองตรงนี้ใกล้สุดแล้วครับเพราะว่ามันลงมาตรงนั้นของเกาะตรงนี้ละปึ๊ โอเคแล้วก็มาตรงนี้ครับปึ๊บเรียบร้อยครับแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับเราคุยไปเลยคุยจนจบปุ๊บเรามันจะเด้งกลับไปที่เดิมครับนี่ครับเรามารู้กันว่าพี่จะได้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสิบห้าครับรอบนี้เออก็ถือว่าโอเคนะครับผมนี่ครับหนึ่งร้อยสิบห้าโทเค็น พี่ทำเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองอีกรอบนึงได้ไหมเมื่อกี้สองรอบแล้วนะครับอ่ะดูก่อนนะว่าจะได้หรือเปล่าสำหรับรอบต่อไปนะครับปึ๊บ ได้ไหม เอ้ารอบที่สามมาว่ะ เหมือนมัน up level ไปเรื่อยๆหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะอันนี้รอบที่สามนะไปครับไปต่อกันเลยครับ อ่ะ ไปต่อกันเลยยาวๆครับอันนี้ย้ำว่ารอบที่สามนะครับผมเฮ้ย เกือบเข้าผิดวง ไปเรื่อยๆเมื่อกี้พี่ทำเวลาไปพี่มองไม่ทันมันเท่าไหร่วะหนึ่งร้อยห้าวิหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็ตีไปประมาณ เอ่อเกือบเกือบสองนาทีนะประมาณนั้นนะสำหรับวิธี เอ่อเล่นตรงนี้นะครับผมก็ถือว่าใช้เวลาไม่นานนะสำหรับการเล่นก็ใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวครับนี่ครับ ไม่รู้ว่าจะมีรอบต่อไปหรือเปล่านะเดี๋ยวพี่จะเทสให้ดูเรื่อยๆครับ อ่ารอบแรกหนึ่งร้อยสามสิบห้ารอบที่สอง หนึ่งร้อยห้านะครับผมอ่าเดี๋ยวค่อยมารวมยอดทีหลังแล้วกันนะเพราะว่าโทเค็นเดิมก็สามารถเอามาสุ่มได้นะโทเค็นสำหรับวาเลนไทน์ปีที่แล้วนะครับ พี่ลองแล้วสามารถเอามาสุ่มได้นะครับตอนนี้พี่เหลืออยู่ หนึ่งพัน นับไม่ยากเลยเพราะว่า ภารกิจใหม่เนี่ยก็คือมันจะบวกจาก หนึ่งพัน ขึ้นมาอ่ะไม่ต้องไปบวกเครื่องคิดเลขให้เสียเวลาเลยของพี่เพราะว่ามีโทเค็นเก่าอยู่ หนึ่งพัน นะครับผมโอเคตอนนี้ใกล้ถึงเกาะข้างหน้าแล้วก็แปลว่าเราจะเสร็จภารกิจนะครับผมนี่ครับมันก็จะลอยลงมาแบบนี้อ่ะถ้ากลัวผิดทิศทางเนี่ยแนะนำให้รู้ให้ให้แนะนำให้เราดูลูกศรด้านล่างสีเหลืองๆนะครับมันจะบอกทิศทางของเราว่าต้องไปฝั่งนี้ต้องทำอย่างนี้นะครับประมาณนั้นนะครับโอเคนี่มันลงแล้วครับเห็นไหมถ้ามันลงแบบนี้ใกล้ใกล้เสร็จแล้วนะครับภารกิจใกล้สิ้นสุดนะครับปุ๊บเรียบร้อยนี่ครับมันจะโผล่มา เอ็น พี ซี แบบนี้ปุ๊บเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รอบนี้จะได้กี่โทเค็นนะครับปุ๊บ เรียบร้อยมาดูกันสิว่าเราจะได้กี่โทเค็น เราจะได้กี่โทเค็น อ้าวทำไมไม่ได้วะเฮ้ยทำไมไม่ขึ้นวะ เฮ้ยบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ยเอาลองอีกรอบสิได้ไหม รอบที่สามไม่ขึ้นนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าว อ๋อน่าจะได้สองรอบหรือสามรอบนี่แหละนะครับแต่ว่า รอบที่สามไม่ขึ้นหรือว่าขึ้นไปแล้วเดี๋ยวพี่ขอเช็คในส่วนเอ่อไอเทมกระเป๋าพี่ดีกว่านะครับจะได้เช็คง่ายๆเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้เป็นของแต่งนะครับเดี๋ยวค่อยมาอธิบายแล้วกันแล้วก็ เอ้ยโทเค็นไปไหนนี่ไงขึ้นมาสองร้อยห้าสิบนะครับเมื่อกี้พี่เล่นไปสองรอบนะครับสองรอบสามรอบแต่รอบที่สามไม่ขึ้นพี่ได้มาสองร้อยห้าสิบ
Okay.
นะครับก็ถือว่าโอเคนะสองร้อยห้าสิบถือว่าโอเคได้เยอะได้ไวด้วยนะครับผมโอเคได้กดอีกไหมมันน่าจะรีแล้วแหละนะครับมันน่าจะรีแล้วน่าจะรออีกชั่วโมงหนึ่งนะครับมันจะมาแบบว่าเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามไปประมาณนี้นะครับทีนี้วิธีการแลกของเนี่ยก็คือมาแลกตรงนี้ครับนี่ครับมันจะมี เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้ข้างๆกันเลยนะครับข้างประตูตรงนี้แหละนะครับแล้วกดเข้าไปเลยตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปกดดำเนินการต่อครับมันจะเด้งมาอ้าวเหลืออีกยี่สิบเอ็ดนาทีถึงแลกของได้ อ้าว มันยังมี delay เหรอวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวขอไปอธิบายตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับในส่วนแรกของตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ ก็จะเป็น Valentine Shop นะครับผมสามารถเอามาแลกได้เหมือนกันนะครับอ่ะโอเคออกไปข้างหน้าปั๊บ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 นี่ครับจะอยู่ตรงนี้ เอ็น พี ซี มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ครับที่เดิมเลยเหมือนเดิมเลยนะครับผมในส่วนโลกที่สามเนาะเราก็เข้ามาคุยที่ Valentine Shop นะครับปั๊บปั๊บแล้วก็กดดำเนินการต่อ นี่ครับมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะ reset ทุกๆหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันสำหรับของรางวัลนะครับก็จะมีพวกไอเทมตรงนี้อ่ะมันมีหมดด้วยนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสุดไอเทมเนี่ยก็จะมีพวกนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับก็จะมีนี่ครับผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมโอ้โหอันนี้ของของแบบของ rare เลยเออนะครับแล้วก็จะมีพวกแว่นตานะครับผมอ่ะสำหรับวาเลนไทน์เนาะ อ่าประมาณนี้แล้วก็มีอะไรอีกวะพี่ก็พี่ก็ลืม <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็มีของรางวัลที่เขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวกับวาเลนไทน์นะครับทุกๆปีนั่นแหละนะครับสำหรับตู้นี้แล้วก็จะมีทางด้านของผลปีศาจไม่ถาวรนะย้ำว่าไม่ถาวรนะครับนี่ครับย้ำว่าไม่ถาวรเราสามารถซื้อได้นะเดี๋ยวพี่ขอลองซื้อเป็น อี พี คูณสองแล้วกันนะครับยี่สิบห้าหัวใจนะครับปุ๊บนี่นะครับอ่าพี่ก็ใช้ไป อ่าเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบห้าหัวใจเดี๋ยวขอดูโทเค็นก่อนนะครับเห็นไหมก็เหลือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า โทเค็นนั่นเองนะครับประมาณนี้นะสำหรับวิธีการแรกนะครับก็จะมี reset มาเรื่อยๆนะครับสำหรับพวกของรางวัลนะครับขอซื้อเงินตรงนี้ไปก่อนอ่ะได้มา สองหมื่น เบลีส่วนผลนะครับอ่ะขอซื้อให้ดูเลยเป็นผลแสงแล้วกันนะครับเนี่ยเป็นผลแสงนะสี่ร้อยอุ้ยแพงทำไมแพงจังวะเดี๋ยวลองเป็นผลสปินแล้วกันถูกๆปุ๊บแล้วก็กดซื้อครับปั๊บนี่ครับมันจะเปลี่ยนผลให้ทันทีนะเห็นไหมมันจะเปลี่ยนผลเข้าตัวเราทันทีแต่ว่าไม่ถาวรนะนะครับย้ำว่าไม่ถาวรนะครับผมอาจจะขอเปลี่ยนคืนก่อนแล้วกัน เป็นผลมังกรนะครับเป็นผลมังกรปึ๊บ โอเคเรียบร้อยนะครับ ผลมังกรเรียบร้อยแค่นี้นะครับแค่นี้เลย นะครับมันก็จะเราต้องขยันมาดูตรงนี้นะครับมันจะ reset ทุกๆหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ มีของหมดด้วยแต่ว่าของหมดช่องแรกเนี่ยพี่ก็ยังไม่ได้ซื้อนะมันมันซ้ำหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะน่าจะแบบของซ้ำอาจจะเป็นแว่นตาอาจจะเป็นนู่นเป็นนี่นะครับแบบที่เรามีแล้วมันก็ขึ้นขึ้นแบบของหมดแล้วประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนะขอกลับไปที่ที่เดิมก่อนแล้วกันนะครับว่ามันรียังไงนะครับผมสำหรับ เอ่อ reset ของรางวัลตรงนี้หรือว่ากดข้างในวะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ อันนี้เป็นของอ๋อนี่สุ่มผล อ่ะเดี๋ยวลองสุ่มผลแก้เคล็ดไปก่อนแล้วกันปึ๊บ ไป สี่แสนเบลีดูซิว่าพี่จะเกลือหรือเปล่านะครับผมปึ๊บอุ้ยโอ้โหผลเสือเรียบร้อยครับ ผลน้ำแข็งโอ้โหสวยเกือบเกลือแต่ก็เหมือนเกลือครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวขอไปที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันปึ๊บ มา ลองดูซิว่าจะได้หรือเปล่า เฮ้ยได้ยังเฮ้ยสิบแปดนาที โอเค เดี๋ยวพี่ขอตัดไปตอน สิบแปดนาทีแล้วกันดูซิว่าพี่จะพามาดูอะไรแล้วก็ของรางวัลจะมีอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวขอตัดไปที่ หมดสิบแปดนาทีเลยแล้วกันเนาะ โอเคนะครับผมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับหัวใจที่เราได้มาทำยังไงนะครับเรากดเข้าไปที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับ Welcome เป็นที่เรียบร้อยอ่ะต้องการสุ่มกาชาเรากดดำเนินการต่อไปเลยนะครับผมจากนั้นก็กดดำเนินการต่อไปอีกครั้งหนึ่งปุ๊บมันจะเด้งมาหน้านี้ครับผมโอ้โห Valentine's Day กาชานั่นเองนะครับในส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะมีพวกของแต่งนะครับพวกช่อดอกไม้พวกหมวกพวกอ่ารูปโปรฟงโปรไฟล์นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ skin อ่าเป็น skin เยติแบบนี้เท่ๆนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของผลปีศาจอื่นๆเยอะแยะมากมายนะครับผมอยู่ที่ดวงเรานะครับใช้ โทเค็นหัวใจครั้งละสองร้อยห้าสิบโทเค็นนั่นเองมาเรามาดูกันดีกว่าว่า ครั้งแรกเราจะได้อะไรนั่นเองไปกันเลยนะครับผมมาดูซิว่าพี่จะได้เป็นผลอะไรนะครับปุ๊บโอ้โหเรียบร้อยครับ โคตรเกลือนะครั้งแรกสองร้อยห้าสิบโทเค็นพี่จะบอกว่าโคตรเยอะเลยนะ โอเคมันก็จะเด้งออกมาแบบนี้เรากดเข้าไปใหม่ได้ไหมดูซิปั๊บ โอ้โห ชั่วโมงหนึ่งครับโอ้โคตรนานในการสุ่ม ไม่รู้ว่าแอดมินเขาจะปรับเพิ่มหรือเปล่านะครับในการสุ่มนะเนี่ยครับ รออีกหนึ่งชั่วโมงครับในการสุ่มโอ้โหแล้วโทเค็นแล้วดูโทเค็นพี่ โอ้โหเหลือโคตรเยอะเลย นะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับอีเวนต์นะครับไม่รู้ว่าแอดมินเนี่ยเขาจะปรับแก้เรื่องของการ delay เวลาหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปหรือว่าตอนนี้อัปเดตรีปรับ เวลาให้แบบรวดเร็วแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันส่วนการเล่นกิจกรรมก็ประมาณนี้แหละนะครับผมไม่มีอะไรยากเพียงแค่เล่นตามกิจกรรมเข้าวงแหวนสีเหลืองให้ครบนะครับผมแค่นั้นก็จะได้ทางด้านของโทเค็นหัวใจมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการสุ่มกาชาแล้วก็การแลกของรางวัลนะครับพวก ชุดผ้าคลุมหรือว่าแว่นตาหรือว่าผลปีศาจอื่นๆเยอะมากมายหรือว่าจะเป็นทางด้านของ เงินเขียวเงินม่วงได้หมดนะครับตรงนี้นะครับก็ใครที่คิดว่ามีประโยชน์หรือว่า ทำได้แล้วเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์นะครับแล้วก็กดใจกดแชร์กันด้วยนะครับผมก็เอาไว้เจอกันที่หน้ากันสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ